อ๋อสวัสดีครับ เอ่อ วันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพา มาดู รถ Honda Civic เอฟ บี นะครับ เพิ่งซื้อเข้านะครับผมหนึ่งคันแล้วก็ผมจะพาดูว่ารถที่มันไม่ชนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะผมแล้วก็รถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งเขาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ลูกค้าด้วยนะครับที่ขายรถสวยๆแบบนี้ให้นะฮะรถไม่มีชนไม่เคยติดแก๊สถอดออกมาหลอกขายนะครับผมเป็นรถเจ้าของเดียวแต่ป้ายแดงแล้วคันนี้ซื้อเงินสดมาด้วยนะฮะซื้อเงินสดมาด้วยไม่ผ่านไฟแนนซ์นะครับไม่ผ่านไฟแนนซ์ในเล่มนี้ก็คือ เอ่อวันออกรถกับวันจดทะเบียนเนี่ยเป็นวันเดียวกันโอ้โหผมบอกเลยหายากมากนะครับตอนแรกว่าจะไปแต่งให้มันซิ่งๆหน่อยก็เลยเอ้ย เห็นแล้วเออเดิมๆนี่ก็ดูมีเสน่ห์ดีนะผมมีเสน่ห์ดีสวยเลยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะว่ารถไม่ไม่ชนเป็นเป็นยังไงนะฮะตั้งแต่ซื้อเข้าเลยอ่ะ ลองดู หัวน็อตไม่มีแกะนะฮะไม่มีแกะโอ้โหนี่รีวิวให้ดูกันตั้งแต่ตอนขาเข้าเลยนี่สปอตเดิมโรงงานนะครับอยู่ครบหมดเลยนี่ นี่รอยอาร์คนะฮะเอิมเดิมโรงงานนี่ดูนี่ดูคันหน้านะฮะ นี่ดูโอ้โหสวยมากผมคันนี้เครื่องเครื่องนี่แห้งกิ๊กเลยนะฮะนี่รอยโอ้โหสีตรงสีแต้มอยู่ยันแบตเตอรี่เลยนะ เออเนียนเนียนมากนะผมเนียนมากนะแล้วก็แผ่นกันความร้อนอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์เลขตัวถังอยู่ครบนะครับเนี่ยเนียนเนี่ยสไตล์ที่กู๊ดคาร์รถซิ่งก็ซื้อเราก็ซื้อแบบนี้ผมซื้อตรงจากเจ้าของอ่ะน้องมาดูนี่หน่อย ชอบชอบชอบผมเนี่ยครับผมที่ถ้าลูกค้านะครับมีรถต้องการขายนะผมต้องการขายต้องการแลกต้องการ turn ถ้าเป็นรถสวยๆอย่างเงี้ยนะครับโอ้ผมผมซื้อครับผมชอบชอบนะ ชอบเลย นี่โอ้คู่มือครบนะฮะ นี่เมื่อเข้ามานะผม เออเปิดให้ดูหน่อยนิดนึงเนาะ นี่นี่นี่ นี่ อ่าเนียนเลยนะผม ใครที่หาอยู่นะครับคันนี้ผมน่าจะขายไม่ไม่ถึงสามแสนนะครับไม่ก็ไม่เกินสามแสนนะผมไม่เกินสามแสน ก็ขอขายเดิมๆงี้หน่อยเออแวะดูภายในนิดหน่อยเท่าไหร่ดิ โคตรเนียนนะนี่นะ
ใช่ครับพี่
สวยเลยนะผมสวยเลยนะคันนี้เนียนเลยเป็นรถเจ้าของเดียวป้ายแดงครับแล้วก็ซื้อเงินสดมาด้วย โอ้โหคุณดูตรงคอนโซลเบาะเบอร์ ผ้าหลังคานี่คุณดูผ้าหลังคาเดี๋ยวโอ้โหสภาพนึกว่าป้ายแดงเลยนะฮะ
อืม
สวยมากสวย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 ครับสวยสวยเนี่ยรถแบบเนี้ยครับ รถแบบนี้นะครับผมกู๊ดคาร์รถซิ่งเราซื้อนะเราซื้อชอบเลย มาดูนี่หน่อย โอ้โหเนียนเลยเนียนเลยเนียน สวยเลยทั้งคันแล้วก็เออว่าตอนแรกว่าจะเปลี่ยนเป็นล้อซิ่งนะครับพอดียางลูกค้าก็เพิ่งเบิกมาผมปีสองพันยี่สิบสาม แกเบิกมาแล้วแกก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับดูโอ้โหยังเนียนมากเลย สวยสวยสวยคันนี้ผมขอขายเดิมๆเนาะขอขายเดิมๆแต่ว่าลูกค้า request อยากจะแต่งอยากจะอะไรก็ว่ากันมาอีกทีนึง นะครับ สกงสเกิร์ตครบเออสีบอลมันก็สวยดีผมว่า อืมสวยสวยสวยนี่ยางเยืองข้างนงข้างหน้านะฮะเนียนเลย แม็กเป็นแม็กขอบ อาร์ สิบห้า นะครับ อาร์ สิบห้า เออยางเยิงดีเต็มเลยนะฮะโครงเครื่องเดี๋ยวไอ้น้องดิ้งเดี๋ยวผมพาไปวัดพาไปดูนี่ข้างหลังหน่อย ครับ อ่ะดูข้างหลังนิดนึงนะฮะ อ๋อข้างหลังก็มีถาดใส่ของครบเรียบร้อยนะครับผม นี่เพิ่งซื้อเข้าเลยนะฮะรถซื้อโอเค นี่โอ้โห เครื่องมือเครื่องมือครบเลยนะครับอันนี้ก็คือให้หมดนะครับผมแล้วก็ดูยาแนวเดิมนะครับผมเนี่ยคือรถที่ไม่โดนชนนะฮะต้องเป็นอย่างนี้ผมยาแนวเขาจะออกสีเอ่อขาวนวลนวลอ่ะผมใช้ว่าสีขาวนวลนวลแล้วกันเนาะ นี่เดิมๆนี่ดู ได้ เรียกอะไรอ่ะได้ความรู้ด้วยนะครับมาซื้อรถที่กูคาซิ่งนะฮะใครที่ติดตามคลิปวิดีโออยู่อยู่ก็จะได้ความรู้แบบนี้แหละได้ความรู้ด้วยแล้วก็ใครที่หารถสวยๆรถบ้านที่รถอ่ารถบ้านรถซิ่งรถสปอร์ต ก็จะได้รถที่ไม่มีชนครับไม่มีชนหนักไม่มีความมีจมน้ำแน่นอนผมว่ากูคาร์รถซิ่งเพราะว่าผมชอบกูคาร์รถซิ่งแล้วก็น้องๆทีมงานผมเราพยายามคัดแล้วคัดอีกนะฮะนี่ก็ ไปดูมาหลายคันนะดิ้งนะก็ไม่ได้ซื้อกว่าจะได้ซื้อแต่ละคัน <laughs> เออ
โอ้คัดคัดหนักมากเลย
ใช่ใช่ครับก็คือเรามีความรู้เรื่องรถนะครับเราก็ไม่อยากจะแบบว่าเอารถที่มันมีตำหนิอะไรเงี้ยมาขายให้ลูกค้านะครับเอออะไรเงี้ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมนี่เดิมๆดิ้งลงมาดูหน่อยหน่อย อืมสวยอยู่โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมช่อง YouTube Good Car Racing นะฮะอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจ Good Car Racing นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับกด Subscribe กดติดตามไว้นะครับคุณจะไม่พลาดการมาของรถทุกคันนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็น่าจะพอได้ความรู้ด้วยได้ดูรถกันไปด้วยนะผมในการซื้อรถกันเข้าใหม่นะครับผมขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งที่ขายรถให้กับเราด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ